ฮะ
อ้าวกลับมาฮอด
ถามว่างกันดิ
โกดังแล้วก็สิพากันติดสติกเกอร์พี่น้องครับ เฮ้อออกจากนู่นมาครับชุมแพมาครับ ตอนนี้ให้ทีมงานกราฟิกบ่ว่าสิเป็นจอกับไอ้แสงครับ มื้อแลงครับ ทีมงานก็ต่อไฟต่อหยังเรียบร้อยแล้วเวทีเรียบร้อยเหลือแต่เอาเครื่องเข้าพี่น้องอยู่ทางอ่าวัฒนศิลป์สำนักงานใหญ่เฮาครับ ชุมชุมแพตอนนี้กลับมาติดสติกเกอร์เด้อพี่น้องบัดนี้ติดสติกเกอร์ข้างรถ
เมื่อกี้จ้ะ
บ่าวหมู พ่อรวยแม่รวยเป็นไง
สวัสดีครับ เจ้าครับ จอนฟ้อนหนีแล้วครับ
ห่วยจนฟ้อนบูนหมอกนี้แดงเศร้าแดงอะตัวนี้มันเสียไฟบ่ลงหัวแล้ววะโอ้โพด
นั่นแล้ว
โพดแต่ว่า
อย่ามันนิดๆหน่อย
ติดสติกเกอร์ให้พี่น้องได้ติดตามครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อครับเถาล่างแดงฝากไปนำพี่น้องกวดละยี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้องทั่วไทยเฮาตราโคเทียมเกวียนครับพี่น้องแล้วก็ยาหม่องนำเด้อพี่น้องเด้อใส่ดีพี่น้องหันบ่เสียสร้างไผก็ลองเอาค้อนทุบเล็บลองเบิ่งแล้วก็ทาเล็บคืนแน่นอน <laughs> เล็บคืนแน่นอนเลยอาเรื่องจริงพี่น้องสร้างไผโอคือเตะต่อเล็บดำเนี่ยคนที่สิถอดเล็บแต่ว่าเอายาหม่องอบไว้นี่ หายพี่น้อง หายเล็บก็บ่ต้องถอดเลยพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อสร้างไพ่ก็เรื่องจริงยาหม่องดีสุดยอดพี่น้องครับขวดละร้อยยี่สิบบาท ครับ ซื้อไปฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าพี่น้อง โทรหาสร้างไพ่ก็ได้ครับศูนย์ แปด หก สอง สอง สาม เก้า สอง สอง เจ็ดครับส่งทั่วไทยพี่น้อง
ส่งก็พอแล้ว
ส่งทั่วไทยพี่น้องใส่ดีจริงๆครับพี่น้องใส่ดี ยาหม่องโคเทียมเกวียนพี่น้องครับขวดละร้อยยี่สิบบาทพี่น้องเดี๋ยวสร้างไพ่ยางมาเบิ่งทางนี้ก่อนอ่าจ้าหม่องกำลังอันนี้อยู่พอบ่อหมู่หม่องกำลังอันนี้ครับกำลังตัดสติกเกอร์นี่ครับครับขวดร้อยยี่สิบบาทแมลงสัตว์กัดต่อยพี่น้อง กัดหม่องใดท่าหม่องหันได้พี่น้องเด้อกัดหม่องใดท่าหม่องหัน
ห่วยถ้ากัดหมองนั่นสิบ่ท่าหมองนั่นเลยเข้าใจไว้ไว้
<laughs> รับรองว่าเศร้าแน่นอนพี่น้องเศร้าอิงจริงๆครับพี่น้องถ้าบ่เชื่อพี่น้องซื้อไปทดลองเบิ่งซื้อไปทดลองเบิ่งครับ แล้วก็โทรหาสร้างไพ่ครับถ้าถ้าบ่หายจริงครับ
เล็กมันว่ามีไตบ่เฮา
จำใจนะ
อันนี้บ่แม่นว่าโฆษณาเกินเสียพี่น้อง
เวลาเฮาคมน่ะมันนั่นนะมันบุ่มเยี่ยมบุ่มเยี่ยม
สร้างไพ่ลองทดใส่ทดลองใส่กิ่งมาแล้วครับ เข้าไปในเพจโคเทียมเกวียนก็ได้ครับพี่น้องเข้าไปเบิ่ง
นี่ ตัวนี้ตัวนี้ครับหน้านี่
ฮะ
เอ่อที่
อ๋อโอ้มันจะต่อกันเนาะ
มันต้องเป็นจังซี่เอาไว้
สิติดสติกเกอร์แหละพี่น้องติดสติกเกอร์เขารถจักหน่อยครับที่บ่เฮ็ดสีย้อนนี่แหละครับมีสิมีสติกเกอร์ติดเขาทับ
เอาบ่เมื่อย
เอาฝากไปน้ำพี่น้องครับขวดละยี่สิบห้าบาทครับเท้าล่างแดงครับดื่มสดชื่นครับหายเหนื่อยครับเพราะว่าสิไปขุดมั่นแบกมั่นครับตัดอ้อย เกี่ยวเข่าหรือดำให้น้ำหน้าแล้วปวดหลังปวดเดียวเบ็ดเข้าไปปรวดบาทเดียวเลยแม่นมอมไอ้หมู
ครับ
เบ็ดบาทเดียวเอว
คืนเลยครับ
คือ <laughs> นี่ครับคนสู้ชีวิตครับเบาหมองเบาโลครับสู้ชีวิต ให้มันหนังก็มันหนังสมัยตะกี้เลยครับหนังสิบหกคุยอีดอนออกลูกตะกี้
ว้า
เอ่อสมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นพากหนังไปเคียงบินที่คืนนี่เบรกนี่ครับเพิ่นเอาไม้ถุยหลังขยายไหมพี่น้องโอ้ยเสียงว่ามันสุดยอดดีๆพี่น้อง เทคโนโลยีการพากหนัง ขยายหลอดตะกี้นี่เป็นคลื่นอยู่ข้างหลังเด้ เป็นร้อนเป็นร้อนเป็น เอาไม้ถุยเอาแม่ย่ำเครื่องบินสิเบรกแม่เครื่องบินเบรกไหม โอ้ยกตะเกียงพิเศษเนาะหนัง ยุคนั้น ว่าเป็นธรรมดาพี่น้อง เอ่อไอ้ตะเกียงพิเศษเพิ่นว่าหยังก็อลาดินบ่
แม่น
อ่ายุคนั้น
ตะเกียงพิเศษ
ตะเกียงพิเศษรูปออกมายังติด เท่าคู่มือนี่แหละพี่น้องตะเกียงพายุวิเศษอยากรูปได้จังซั่นล่ะพี่น้องคือหยังรูปเอาเลย <laughs> เนาะโลเนาะ <laughs> เอาพี่น้องก็บ่สิรู้อยู่ดอกว่าเรื่องเล่าก็ได้มันก็จำได้เนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้เพิ่นได้ใช้หนังขายยาขอเข่านี่เพิ่นคุยอีดอนออกลูก หนัง ไปเบิ่งเพิ่นพากพากดีครับพี่น้องเทิงเบรก เทิงขี่ม้าก็ลอบก๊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 อบนี่แม่โพดแล้ว เอาอันอันนี้แม่พี่น้องอันผ้าบักพร้าวสองหน่วยแม่เขาเจ้าเฮ็ดอันเสียงม้าแม่ขี่ก๊อบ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 แม่ สุดยอดเลย เอาว่ามองติดให้พี่น้องสิได้เบิ่งเฮาสติกเกอร์เฮาไปไสมาไสพี่น้องสิได้เห็นครับ ครับ มีตู้แช่ทั่วไทยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมครับนี่เถาล่างแดงครับขวดละยี่สิบห้าบาทพี่น้อง
มันยังว่ามันยังมึงเดนี่โอ้โห เชื่อไปจ้ะนะ เพื่อความสุภาพ เพื่อความสุภาพ
ฮะฟ้าฝนนี่มาติว่าอย่าเฝ้ามาตัวพุ่นเลย
ไว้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 
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับ เดี๋ยวพี่น้องก็จะได้เห็นครับตามรถ
มองตัวนี้ไปต่อ
เครื่องเสียงของมงคลสตูดิโอครับ
โอเคดิมันมีแต่แผ่นนั่นเด็ก
แผ่นเดียว
เด็กข้างนั่นเด็ก
ตัวไหน แม่นตัวนั้นตัวตัวนั้นน่ะสองแผ่นนั่นน่ะ
ต่อใส่
ปาดแล้วเขาก็เลี้ยงก้อนแล้ว
เออเดี๋ยวมันหัดมันปาดแล้วมันหัดหู้ดอกมันสิอยู่ใส่ ต่อคือจิ๊กซอว์นี่ไหม
<laughs> เอาให้กำลังใจครับทีมงานครับกำลังสิ หาหม่องสวยงามครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็น ได้ดื่มได้กินกันได้ท่าครับปวดเมื่อยหม่องใด อ่าปวดน่องปวดหัวเข่าพี่น้อง มือล็อก ขาล็อก คิ้วล็อก ท่าได้เลยพี่น้อง ท่าปุ๊บคิ้วติตีงกงิกงกงิกเลยเด้ หมู
เสียบบ่ครับ
<laughs> <laughs> เอาถือว่าเว้าม่วนได้ยิ้มได้หัวครับแต่ว่าสรรพคุณเรื่องกิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับเข้าไปเบิ่งใน Facebook ของเพจของโคเทียมเกวียนก็ได้พี่น้องครับสั่งซื้อตรงนั้นก็ได้ครับคันอยากซื้อกับช่างไพสั่งกับช่างไพก็ติดต่อโทรมาศูนย์ แปด หก สอง สอง สาม เก้า สอง สอง เจ็ดส่งทั่วไทยพี่น้องเผาล่างแดงนี่ก็โหลนึงไอ้ไอ้แพ็คนึงมีสิบขวดครับขวดละยี่สิบห้าบาทพี่น้องแล้วก็ยาหม่องขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
เอาไว้ด้านไหน
หันเอาสี่ขวดแปดขวดขึ้นไปแล้วเข้าก็สิเบิ่งมีพิเศษนี่ว่าอาจสิค่าส่งไม่มีครับค่าส่งก็สิเป็นทางบริษัทเฮา
อย่ามองอันนะ
ครับลองติดต่อสอบถามมาพี่น้องใส่ดีจริงๆพี่น้องเอาไปให้พ่อให้แม่ฝากปู่ฝากย่าเด้อพี่น้องเด้อยาหม่องครับฝากไปผู้อยู่ทางไกลทางเมืองนอกเมืองหน้าครับใส่แล้วรับรองว่าบ่ลืมจากโคเทียมเกวียนพี่น้องครับเสี่ยติ๊กคุณนายปิ๋มเฮาครับรับประกันคุณภาพสร้างไพ่รับประกันคุณภาพครับสินค้าของเฮาครับยาวนานมาคู่บ้านคู่เมืองมาโอ้เป็นหลายปีพี่น้องครับห้าสิบหกสิบปีพุ่นล่ะว่าสร้างไพ่ครับผมคือสิเกินนั่นพุ่นล่ะครับเพราะว่าตาก็อายุควรสิเจ็ดสิบแปดสิบว่าเหยียบร้อยปีแล้วพี่น้องนี่เว้าแล้วก็ได้เนาะครับนี่แหละพี่น้องครับนี่สติกเกอร์สวยๆครับก็สิมาติดเข้ารถให้ทีมงานติดใส่รถพี่น้องก็สิได้เห็นครับได้ติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับฝากไว้นำพี่น้ำน้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ของช่างไพ่ครับของน้องโคกครับของทีมงานครับวัฒนศิลป์ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับหนึ่งลุงพี่ว่าครับอย่าลืมพี่น้องบ้านเลขที่ตองห้าครับ
ไปบ้านงูน้อยน้ำมาเนี่ย
ลงพิมพ์กับลงพิมพ์เจ้าของเองครับของนายห้างเสี่ยติ๊กเข้าโคตรเขียนครับพิมพ์เองครับเอาใส่พนักงานเท่านี้แหละครับมาจากชุมแพแล้วก็มาลุยกันนี่ต่อพี่น้องสารงานต่อกันเพราะว่างานเร่งด่วน ก็สิตัดต่อกันพี่น้อง แต่ละชิ้นครับตัดต่อกัน ถึงบ่แม่นมืออาชีพก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องทีมงานเราได้ทุกในภาคส่วนต่างๆบ่ว่าสิตั้งแต่เวทีเอ่อห้อยตู้พี่น้องก็ <laughs> เฮ็ดซุอย่างครับเครื่องปั่นเครื่องหยังเปลี่ยนสายพานเป็นหยังเองหมดครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอง ทุกขั้นตอนพี่น้อง เพื่อยุคประหยัดเด้ยุคโควิด
อุบลมันก็เลยไปบักเดียวนี่นะ บักเกินมันก็บ่ไปนำ
นี่บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ ตัดออกติ
ตัดตัวมันปวดเมื่อย
ห่วย
ปวดมือสองอัน
<laughs>
ขึ้นไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
บรรยากาศดีดีพี่น้องนะครับ
โยใส่ไก่
ฮะ
โยใส่ไก่
ไปเอาตัว เอาหม้องใดก็เอาตัว <laughs> งุบงาบงุบงาบแล้วก็มอง <laughs>
ว่าสินี่ว่าสิกินไก่สนอกว่าก็เลยถาม
แม่นแม่นไปเอาไป เดี๋ยวมาใส่น้ำนัวจักหน่อยนี่ซ้ำติดสติกเกอร์แล้ว
บ่แล้วดอกนะรอกินไก่ก่อน <laughs> ขาดโลก
โยใส่ปะเดี๋ยวคิดก่อน
เอากิโลกิโล
มาไง
ไปกิโลไป
ไม่ซิปนี่ก็แล่นเนาะเขาอยู่เนาะ
ก็เอาชุดมาที่หน้าว่าไปเช่าชุดมื้ออื่นก็พากันไปถ่ายติดข้างรถ หมูมองโล ฮะ
สุดหมอลำแล้ว
<laughs> ทางสร้างฟังซ้ายพี่น้องฟังบ่ดีว่าโอ้ยบ่าวหมูไปจั่งใด
พระเอกหมอลำตัวนี้ไง
ไปเป็นคนไหวปีเดียวได้เป็นพระเอกแล้วเนี่ย
<laughs> ได้เป็นพระเอกเด้บัดนี้หลงเลยบัดทางกันทางพุ่นน่ะห้วยทางพ่อแม่ทางทางฝั่งซ้ายห้วยผู้ใดคือคุ้นๆอยู่ที่ว่าเด้ <laughs> ใส่ชุดเพชร
ไป
ใส่ชุดเพชรโอ้ยเหยียบป้ายแล้วซิโลบัดนี้ไปไปไปเร็วเอาบ่ว่ากันพี่น้องก็ธรรมดาล่ะครับ สัตว์กับคนก็อยู่นำกันบ่ว่ากันพี่น้อง บ่ถือสาหาความดอกเนาะพี่น้องเนาะไปสิโลก็ไปอย่ามา
ตัดออก
เอาฝากไว้เด้อพี่น้องฝากไว้นำพี่น้อง
เอาตัดออกขาวเหลือง
เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลก
บ่ซื้อนะตัด
ครับอย่ามองโคเทียมเกวียนครับเถาล่างแดงพี่น้อง เอาสร้างให้เสียวไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อพอได้ติดตามทีมงานเฮาครับตอนนี้ขี่ฟ้าก็ยังแหลกกระตาดมาแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> ฮักแพงคือเก่าพี่น้อง สุกูสุคนครับเอาพอได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับติดตามทีมงานครับช่วงระยะนี้บ่ได้ออกงานก็เบิ่งตั้งเวทีเนี่ยติดไฟเนี่ยติดจอ แอล อี ดี เนี่ยติดป้ายเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ครับจังใดก็อย่าลืมกันครับฮักแพงครับขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกดวงใจครับทั่วไทยทั่วโลกเนาะพี่น้องฮักแพงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้ครับถือรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งสุคนสุคน ให้ทีมงาน เอ็ม เค ถูกนำผู้ละแปดสิบร้อยล้านไป <laughs> แฮนว่ามอง
แม่นครับ
เอาเอาไปซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสวัสดีครับ